ถ่ายรูปถ่ายรูปอันนี้คือรูปรูปหน้าปก TikTok หรอ
thumbnail อันคลิปเมื่อกี้
thumbnail คลิปเมื่อกี้โอเค
มาหนึ่งสองสาม
เออ
เออขอขอแรงแรง
ขอแรงกว่านี้เวทพี่ทีมพี่ทีมต้องสู้กับพี่พี่ต้องสู้ เอาล่ะพลังของมาริเบต
ลองดูกัน
รูปไหน
ได้ไหมอ่ะ
เหงื่อแตกหมดแล้วชาติ
โอเค
คุณอยากได้รูปไหน
ผมว่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง
ทำไมอ่ะ ทำไม
ผมหนูมันฟูปะทำไมมัน
ผมเบส
ทำไมมันขาวขาวไม่ออกเนื้อเนื้อพี่ข้างหลัง
ทำไมมันมันฟู
มันสะท้อนหรือเปล่าไม่ใช่มันสะท้อนเฟิร์นหรือเปล่า
แต่พี่เฟิร์นเช็คให้หน่อยว่าฟูแล้วมัน
มันสะท้อนเฟิร์น ใช่ปะ
ท้อนเฟิร์นเหรอ
ไม่รู้
ไม่แล้วรูปต่อไปทำไมไม่มีสะท้อนอ่ะนะ
จะถ่ายให้ดู
ไม่ออกเลยแป๊บนึง
เดี๋ยวลองถ่ายวิดีโอให้ดูด้วย
มันคือรูปไหนนะเมื่อกี้
รูปเบสหลุดหลุดหรือเปล่า
นี่
เฮ้ยมีตาด้วยพี่
พี่ทีมอันเนี้ย
อะไรคุณ
มาดู
พี่ทีมออกไปเลยไม่เอาไปเอาไปเอาไปมันไม่เอามันไม่เอามันไม่เอา
เดินผมถาม
เฮลมี
ทำใจแป๊บ
ไม่หรือผม
เกิดอะไรขึ้น
ฟูหรือเปล่าหนูอาจจะคิด
ไม่รู้มาช่วยกันดูพานุ
เอกช่วยช่วยช่วยดู
ไปเห็นเนื้อเนื้อ
อะไรเป็นอะไรกัน
คุณดูก่อนดูก่อนอย่าเพิ่งแกล้ง
ขอคำหนึ่ง
ไม่ดูก่อนพานุ
ดู
ดู
พี่ผมหนูมันฟูหรือเปล่าเพราะหนูดัดหรือเปล่า
ไม่
พี่เอกดูข้างดูข้างผมหนูผมหนูผมหนูพี่ว่ามัน แปลกๆปะ
เพื่อใครอ่ะ
ไม่มีไม่มีคน
ไฟดี
ดูดิของยังไม่เก็บเลยไม่มีใครเก็บทั้งสิ้นแล้วตอนเนี้ย
เงาเฟิร์นบ้างที่ถ่ายให้อ่ะ
ไม่ลองแล้วเมื่อกี้ลองอีกทีนึงไม่เห็นมีเงาเลยคือเฟิร์นมันถือมือถือบังหน้าเลยว่าเขาเห็นแล้วเมื่อกี้ตอนเฟิร์นถ่ายให้ดูอีกทีอะ
ไม่แล้วพี่ลองดูรูป
พี่เฟิร์นตัวเล็กกว่าเบนนะครับพี่
พี่ลองดูรูปต่อไปนะไม่มีไม่มีเลยรูปต่อไปมีรูปนี้ นั่น
อันนี้เฟิร์นถ่ายเหมือนเดิมเหรอ
เหมือนเดิมเดิมหนูยังอยู่ที่เดิมอยู่เลยแค่หนูก้มกับเงย
มีตาด้วยป่ะเหมือนตาคนเลยป่ะแต่มองไม่ชัดอะมันปรับแสงได้ไหม
ไม่มันปรับแสงได้เฟิร์นเอาปรับแสงในคอมดิ
ปรับในโทรศัพท์เลยนะคะ
ปรับได้เลยไหนลองปรับดิ
ปรับปรับได้ปรับได้แสงรอบข้าง มันโซโซ
เฟิร์นถ่ายดิเฟิร์นถ่าย
ซ้อนหลังหัวเออเออ
กล้อง กล้อง
เดี๋ยวเกิดอะไรขึ้น
ก่อนจะปรับเราคุยกันก่อนถ้าสว่างขึ้นมาแล้วเห็นแบบไม่เป็นอะไรอะมันไม่เท่าไหร่แต่ถ้าสมมติเห็นเป็นผีทำไง
มันเป็นเสื้อหรือเปล่า
ไม่เขากลัวเดี๋ยวนะแป๊บนึงนะขอลองอีกทีลองเลยไหมเดี๋ยวลองกล้องแป๊บ
มาแล้วฮะ
พานุ
อืมตอนนี้เกิดเหตุการณ์
แต่คุณลองปรับแสงก่อนมันเป็นเสื้อคนหรือเปล่าทางเหแสงหรือเปล่าใจเย็นๆนี่คืออัดกับผมกินข้าวเลยอ่ะ
อุ้ย
ไหนอ่ะ
เฮ้ย
บอกแล้วพานุ ทำไงอะ
เอาจริงถ่ายติดเลยเหรอ
แต่ในรถไม่มีใครนะพี่
ไม่แล้วมีรูปเดียวนะที่เห็นอย่างเงี้ยคุณลองดูรูปอื่นดิเห็นอีกไหมผมถ่ายกันมาหลายรูปเออ
เฮียขนลุกเลย
ขนลุก
คุณ
ทำไมหน้าเขา
มันผีคนแก่บ้านในรถอ่ะ
ไม่รู้อ่ะผมยุ่งๆอ่ะ
ทำไมแบบหน้าแบบ
เชี่ย
เชี่ยของจริงอ่ะเนี่ย
Ghost Car แหล่งรวม
เว้ย
พี่ลองให้กล้องดูว่า
เฮ้ยแป๊บนึงนะ
มาจากไหนอ่ะ
ลองให้ดูว่าเป็นยังไง
แป๊บนึงนะแป๊บนึงเขามีเขี้ยวเหรอเฟิร์นหรืออะไรอ่ะ
ผมไม่เห็นผมขอดู
เนี่ยตรง
ไม่มี
กลัว
เขามีเขี้ยวหรืออะไรอ่ะหรือเปล่าวะ
เอาดี
ไม่รู้
ภานุ
อุ้ยเราหันมามองด้วยนะพี่
ไม่พี่ลองให้กล้องดูว่าเราเปิดรูปต่อไปแล้วเราไม่เจอ
นี่อ่ะ
พี่ลองดูนี่คือนี่คือที่เดียวกันเวลาเดียวกัน
เอาคุณคุณคุณบันทึกไว้ก่อน
เอาเอาแสงนี้นะเอา
เป็นรถเลยเหรอนะพี่
เสร็จสิ้นไว้ก่อน
แสงนี้ อ่ะ
อ่ะอันนี้คือที่เดียวกันปุ๊บแต่รูปต่อไป
นี่ นี่อ่ะมันอะไรบังเนี่ยอ่ะ
เฮ้ย
แป๊บนึงนี่อ่ะคุณดูนี่อันนี้คือคลิปที่ผมถ่ายถ่ายหลังจากนั้นพอดีเลยหลังจากนั้นคือถ่ายทุกเหตุการณ์อะต่อกันมาหมดเลยภาณุ
เฮ้ย
แป๊บนึงแป๊บนึงภาณุดูดิ
มาจากไหนอ่ะ
ภาณุมาดูดิเห็นปะล่ะ
นี่ไม่มีรูปต่อไปไม่มีนะคะ
เนี่ย
กูว่าออกข่าว
เนี่ยในนี้มีปะเนี่ย
อันนี้จริงปะเนี่ย
อันนี้อะไรวะเบสหรืออันนี้มันสะท้อนเฉยๆอันนี้ใช่ปะเนี่ย
ไม่ถ้าถ้าไฟสะท้อนมันจะเป็นเนี่ย
ไม่ใช่
ไม่ใช่ไม่ใช่
มันจะเป็นเป็นแบบนี้แต่นะมันเป็นหน้าเกินพี่มันมันชัดเกิน
ถ่ายติดเมื่อกี้เลยเหรอ
เมื่อกี้เลยพี่ซ้อมเต้น
ใช่
TikTok ไงเผื่อเอาไปเต้นกับแขกรับเชิญไงปกติอะ
เฮีย
เพราะว่าจะถ่ายตามแนวคลิป
เชียเฮ้ย
แต่เราไม่ได้ทำบุญรถมานานแล้วนะ
ใช่เพราะว่าเพราะว่าล่าสุดอะพี่จำได้ไหมที่พี่ตะทักว่า
เฮ้ยส่งส่งรูปมาส่งให้เฮียดูก่อน ส่งส่งมาเร็ว
ไอ้เฮียดู
นั่นแหละ
เดี๋ยวส่งให้เฮียหน่อย
พี่พี่ตาเคยทักแล้วว่ามีคนอยู่บนรถไหมจำได้ไหมตอนที่เราไปถ่ายล่าสุดแล้วเราบอกว่าไม่มีแล้วไม่มีใครเลย
ใช่ ใช่ ใช่
เฮ้ยอันนี้คือคุณตาเขาเพิ่งทักใช่ป่ะพี่จำได้
แล้วเราไม่ได้ทำบุญ ใช่ไม่เดือนเดือนเดือนนึง
รอบล่าสุด
ไม่ที่เราไปถ่ายโค้ดแคมป์ไม่ถึงเดือน
ไม่ถึงเดือนเองไหมอ่ะ
ไม่ถึงเดือน
ประมาณสองอาทิตย์เขามาว่าอะไรนะเขาบอกว่ามีคนอยู่บนรถป่ะหรือไง
สองอาทิตย์เออใช่ ยังลงมาไม่ครบเหรอ
ใช่เขาถามว่ามีใครมีใคร
เฮ้ย
ยัง
ทักไหมว่ามีคนเห็นบนรถ
ใช่
เชี่ยแล้วจอดไม่แล้วทุกคนอันนี้ถ่ายอยู่ใช่ป่ะทุก
แกถามคำนี้
ใช่
คนครับอันนี้คือ ดูตรงนั้น
นี่กดคาเลย
ไม่ปัญหาคือจอดตรงหน้าบ้านกูมึงช่วยจอดไปที่เฉียงบ้านน้ำจิ้มได้ไหมกูกลัวเขาเปิดประตูแล้วลงมาเฮ้ยมันอารมณ์เหมือนผีธี่หยดอะที่เห็นเมื่อกี้คุณเปิดอะเหมือนเลยนะ
ไม่ ที่หันมาแบบนี้นะ
เออแบบตัวดำๆอะเฮีย
ที่หันมายิ้มอ่ะ
อ๋อเหมือนผู้ชายอ่ะ
แล้วรถล็อกอยู่ด้วยนะพี่
ส่งรูปไปหน่อยอยู่ในไลน์
กุญแจอยู่ในบ้าน
อ๋อใช่ใช่รถล็อกด้วยเราไม่ได้ไม่ให้ใครขึ้นไปอยู่แล้วพี่
เชี่ย
กันขโมยนะพี่
ผมต้องแจ้งเฮียพี่ชายผมก่อนเพราะเฮียเป็นคนหาผีไม่จริงดูดิเฮียจะมองว่าเป็นรูปอะไรลองไม่ต้องบอกเฮียดีป่ะ
จริงเลย
ลองไอ้นี่ไหมลองปรับแสงคืนแล้วลองให้เขาดู
เออเอาแบบ original ก่อน
เขาจะรู้สึกไหมอันนี้อันนี้เขา
ไม่ไม่เอาแบบปรับแสง
เนี่ยนะ
เอออันนี้แหละ
ภาณุออกไปดูดิภาณุออกไปดูที่รถดิ
ไม่ไม่อย่าเพิ่ง
พี่เอกลองก่อน
ภาณุไปดูแล้วก็ไปเอาไอ้นี่มาด้วยไปเอาไฟข้าง
ผมไม่กล้าวะ
ไฟฝาก
หน้า
ไม่เอาผมกลัว
เอาไฟ
<laughs> ยังไม่เก็บกันเลยทุกคนไม่กล้าเก็บแล้ว
ไม่เอาผมผมก็ไม่กล้าไป
ไม่กินข้าวแล้วเหรอ
เออเดี๋ยวเล่าให้ฟังก่อนมันเกิดอะไรขึ้นหลายๆคนอาจจะ
กินข้าว
นี่
งงคือ
เดี๋ยว
เล่าให้เขาฟังก่อน
เออ
เดี๋ยวเรา
เมื่อกี้เต้นกันอยู่หน้า รถเมื่อกี้ซ้อมเต้นกับเบสอยู่หน้ารถเต้นกำลังดิบดิบดิบกันอยู่เลยแล้วทีนี้พอมือถือมันค้างก็เลยแบบเอ้ยงั้นถ่าย
เออ ขอถ่ายรูป
thumbnail ก่อนพอถ่าย thumbnail อ่ะแล้วก็มานั่งดูรูปกันแล้วมันมีอะไรแป๊บนึงอะไรอ่ะที่มันแวบบนหัวเบสอ่ะ
เหมือน หนูนึกว่าผมหนูมันฟูกับเงาพี่เฟิร์นหรือเปล่า
เออดูว่าหัวฟู ใช่แล้วพอมาแบบมาเปิดเปิดอีกทีนึงอ่ะทุกคนพูดไม่ถึงแล้วตอนเนี้ย
เฮียไม่รับ
ต้องรีบพูด
น่ากลัว
มันชัดไปไหม
เอาไงดีวะเอ้ยไหน
พี่เอกลองไปดูก่อนไหมที่รถ
น่ากลัวมากค่ะนุน่า
ไปปะ
พี่ขอไฟฉายดิ
มา
ทุกคนครับตอนนี้ถ่ายติดผีนะครับกูกินข้าวไม่ลงเลยตอนนี้
ช่วยด้วย
เฟิร์นอยู่ดีเสาขยับเฟิร์นเห็นปะ
ไม่มันสั่น
ภานุ
มันเข้าทางไหนมา
เห็นปะเห็นปะ
เออไม่เสาขยับวะ
เห็นปะ ใช่
ไม่มันสั่นไม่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 แป๊บนึงแป๊บนึงถนนข้างนอกอันนี้ฟังก่อนถนนมันใหญ่มันสั่นแล้วมันสั่นเข้ามาได้รถมันเลยไม่นิ่งเออ
อาจจะสั่นหรือเปล่า
เดี๋ยวคุณลองจับให้มันนิ่งดิมันจะมันจะขยับไหมเก่งลองจับให้นิ่งดิ
มันอาจจะรถใหญ่หรือเปล่า
เมื่อกี้มันขยับแรงมากเมื่อกี้ตอนเก่งปิดใช่ปะ
แต่ตอนแรกก็เป็นแบบนี้เลย
เพราะว่าเก่งปิดปุ๊บแล้วเก่งเดินเข้ามาพักหนึ่งก่อนนะค่อยสั่นลองจับให้นิ่งก่อน
ฮะเฮียบ้าโทรมาเหรอ
มันขยับได้เองไหมจ๊อบ
แต่มันสั่นแรง
แรงขึ้น เฮียบ้า
เห็น
เห็นรูปที่ผมส่งให้มาถ่ายติดผี
จริงปะเนี่ย
ในไลน์อ่ะผมลองปรับแสงสว่างแล้ว
แล้ว
รถ ghost car ถ่ายติดผีเมื่อกี้จิมเพิ่งถ่ายติดกัน
รูปจริงรูปเล่น
ผมมันบอกว่าเพิ่งถ่ายกันมาเนี่ยเพิ่งถ่ายมาหรือป่ะ
ตะกี้เลยพี่
ใช่
เฮ้ยมีอยู่ในรถ
ใช่เลยผมเนี่ยกำลังดูในรถไม่มีใครเลยเฮียดูดิเนี่ยไม่มีใครเลยเว้ย
เฮ้ยมีในรถ
ประตูล็อกอยู่ด้วยพี่
เป็นผมยุ่งยุ่ง
เนี่ยไม่มีคนนะ
พานุถ้า
ฝั่งซ้ายทับทิมอ่ะ
ถ้าภาณุส่องแล้วเขาส่องกลับมา
ไม่เอาอะกลัว
ไม่นั้นเราลองเปิดไหมเปิดก่อนเรายังไม่เคยเปิดเลย
อุ้ย
อ้าวมีคนงงนะตอนนี้ถ่ายติดผีในรถนะครับเอาแล้ว
แล้วเมื่อกี้ดูกันยัง
ดูแล้วไม่มีมีอะไรในรถเลยครับ
ไม่กล้ามองอ่ะ
มีตรงหัวทับทิมฝั่งซ้ายอ่ะ
ใช่แต่ว่าในเมื่อกี้ผมดูในรถไม่มีเฮียไม่มีนะฮะ
เฮ้ย
จริง
จริงวะเนี่ย
จริงครับอุ้ยไม่กล้าส่อง
ถ่ายตรงไหนหน้าบ้านเหรอ
อือใช้กล้องช่วย อือ
ออกเฮียขอไฟฉายหน่อยกลัว
ไม่มี
ผมขอไฟฉายหน่อยผมไม่กล้าเข้าไปในรถตอนนี้
ไม่มี
อาน้องไหนดูในรถหน่อย
ได้
โทษทีที่ลืม
ไม่กล้าเข้าไปว่ะ
เอ้าไม่ล็อก
รถเหรอ
อ๋อเราล็อก
ล็อกมันล็อก เราไม่ได้เปิดเราไม่ได้ใช้วันนี้
เพราะเราเพราะเราไม่ได้เปิด
มันไม่มีใครเข้าไปครับทุกคนดูดิมันล็อกเฮียมันล็อก
วันนี้เราไม่ได้เดินทางไปไหน
เออแล้วมันเปิดแล้วมันมีใครอยู่ข้างในลองเข้าไปดูดิ
ไม่มีเฮียผมมองจากข้างนอกไม่มีครับ
เฮ้ย
จริงผมว่าเฮียต้องต้องมาพิสูจน์บนรถแล้วเนี่ยผมงงเลยเพราะว่าล่าสุดอ่ะคุณตาทักบอกว่ามีคนอยู่ในแบบยังไม่ลงมากันหมดเลยเหมือนคุณตาเห็นคนเพิ่มในรถแล้ววันนี้ครับทีมเหมือนถ่าย TikTok กันใช่ป่ะเฟิร์น
ใช่
เออถ่าย TikTok แล้วแบบว่า
จะถ่ายรูปลง TikTok
เออถ่ายรูปกันแล้วเจอแล้วไหมผมดูผมกินข้าวแล้วช็อกเลยไหนลองเปิดรถดิ
เฮ้ย
เฮียผมไม่
พี่ลองพี่ลองดูไหมพี่
มึงจะใช้ spirit box เลยเหรอ
ในหน้าบ้านเนี่ยนะ
เนี่ยไม่มีคน ทุกคนมันไม่มีคนเฮียไม่มีคน
เฮ้ย ไม่ในในรูปมันมี อยู่ฝั่งข้างหลังเบาะหลังเลย
ใช่ครับแต่ไม่มีคนนะ
แล้วแล้วใครเป็นคนถ่าย
ใครเป็นคนถ่ายเฟิร์น
คนถ่าย
เฟิร์นถ่ายตอนแรกผมนึกว่าติดหน้าเฟิร์นไม่ใช่เฟิร์นหรือว่าเฟิร์นวะ
ไม่ลองแล้ว
เฟิร์นเฟิร์นเอามือถือปิดหน้าเลยตอนถ่าย
ผมดูไว้
เชี่ยแล้วภาณุ
ไม่แต่หน้าเขาเละๆด้วยนะแดงๆตรงกลางเนี่ยแต่เฟิร์นไม่มีเละป่ะไม่ใช่เฟิร์นมันไม่ใช่เฟิร์น
ภาณุในรูปมันเหมือนมีเขี้ยวด้วย
มันคือใครอ่ะ
ไอ้ลองดูดิข้างล่างอ่ะมันมีเขี้ยวเลยอ่ะ
เออ
เห็นป่ะในรูปอ่ะ
เห็น
มีเขี้ยวป่ะ
เหมือนมีโอเคเฮียเดี๋ยวผมโทรสรุปเดี๋ยวผมลองดูก่อน
อะไรนะ
เดี๋ยวผมโทรไปหาบอกผมขอสรุปก่อนแป๊บหนึ่ง
เอาดีๆ
ได้เดี๋ยวผมโทรหาเฮีย
สรุปเลยใช่ไหม
ใช่ครับเดี๋ยวผมโทรหา โอเค
โอ้ยยุ่งเลยด้วยข้างหลังเนี่ย
จริง โอเคโอ้ยผมกลัวว่ะ
โอเคโอเค
โอเคโอเคครับทุกคนผมตัดสายกับเฮียก่อนคือตอนเนี้ยผมกำลังช็อกเมื่อกี้ผมแค่รายงานเฮียเฮียยังไม่เชื่อเลยว่าถ่ายติดนะอันนี้คือผมว่าไปทำบุญไหม
ควร
ผมไม่กล้านั่งเลยอ่ะผมไม่กล้านั่งเลยอ่ะ
ก็คุณให้ผมมาฟังอย่าไป
พี่ดีมเข้าไปแล้ว
ไม่เอา
ไม่กล้าเข้าอ่ะแกกล้าเมียว ทุกคนนะมันเนี่ยเราเข้ามาดูแล้วบนรถไม่มีอะไรเลยดูดิเฟิร์นไม่มีอะไรเลยอะเนี่ยดูดิมันไม่มีอะไรเลยจริงๆทุกคนไม่เอา
เฮ้ย
เดี๋ยวพาผมกลัวโอเคทุกคนอันนี้คือเอาไปเอาไปที่วัด
ให้พระพรมน้ำมนต์หน่อยเพราะว่านานแล้ว
เชี่ยกูว่าอันนี้ออกไทยรัฐ
โอเคค่ะทุกคนวันนี้นะคะเรามีภารกิจที่จะต้องไปถ่าย Ghost Car กันตอนเย็นนะคะซึ่งตอนนี้นะคะมันใกล้เวลาต้องออกแล้วแต่ว่าน้องนะคะไม่มีใครมากล้าขนของขึ้นรถเลยเพราะฉะนั้นเราเลยตัดสินใจว่าจะเอารถนะคะไปทำบุญที่วัดกันก่อนตอนนี้แล้วคุณต้องตั้งชื่อให้เขาก่อนแล้วคุณเผื่อจะเชิญเขาลงไงคุณตั้งชื่อให้เขาหน่อย
เบส
ว้ายเอาดีๆ
น้องเบส
เอาดีๆเอาดีๆ
น้องเบสนี่แหละ เบสน้องเบส
อ่ะเดี๋ยวดูเปลี่ยนชื่อเองถ้ามันจะมาหาขนาด
ชื่ออะไรอ่ะ
เหรอเอาดีๆ
พี่คนสวยไป
เออพี่คนสวย
พี่คนสวยโอเคไม่ภาณุเดี๋ยวพอถ้าสมมติคุณไปวัดใช่ปะคุณก็ไปไปเปิดประตูแล้วเชิญเขาลง
ไม่อัน
ผมเคยเห็นพี่โน้ตอุดมเขาทำอ่ะมีรถมีผีเข้าไปในรถเขาแล้วเขาก็แบบไปเปิดประตูแล้วก็แบบคุณจะจะจิตครับเชิญลงครับอะไรอย่างเงี้ย
ไม่คือวันนี้เราจะไปถ่าย Ghost Car ไม่ไม่ไล่วันอื่นมันจะทันไหมเนี่ยพวกคุณ
ก็นี่แหละเพราะเราจะไปถ่าย Ghost Car แล้วมันต้องใช้รถนี่แหละมันไม่มีใครกล้าขึ้นคุณดูนี่กี่โมงแล้วนี่จะสี่โมงแล้วยังไม่มีใครนี่เลย
อ่ะพี่โก้พี่โก้เห็นอะไรในรถไหมตอนเนี้ย
ตอนนี้ไม่เห็นแต่ปกติเห็นประจำ
เฮ้ย
ใช่เป็นผู้หญิงในรูปที่ถ่ายติดอะ
เป็นผู้หญิงแต่พี่ไม่เห็นรูปนะแต่ปกติที่ให้เห็นก็เป็นผู้หญิง
ไม่ที่ถ่ายติดอะหน้าเหมือนคนธี่หยดเลยเหมือนแบบ
จริงเหรอ
หน้าแบบ
หน้าดำๆเละๆอะ
ไม่แต่ผมว่าหน้าเขาเหมือนผู้ชายแต่เขาว่าผมยาวไงผมก็เลยไม่รู้ว่าแบบเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย
ปกติผมเห็นเป็นเงาแต่เหมือนผู้หญิง
กลัวอะไรกันนั่งหน้าเนี่ยกู
ไม่กลัวเหรออ้าวภาณุนั่งหลังสิ
ครับที่เขาไม่ดี
เสียดายวันนี้จริงๆน่าจะมาทำบุญให้ครบทีมนะคะค่ะน้องเฟิร์นคนเดียวเดี๋ยวค่อยส่งเขามาเพราะวัดใกล้บ้าน
ใช่เขาไปฉีดยาไงเขาโดนวันยองแบบจิ้มไป
เออไม่ใช่วันยองวันยองปลอมค่ะโดนวันยองต่างจังหวัดกัด
อ๋อเออใช่
แล้วเขาก็เลยต้องไปฉีดนะอันนี้เป็น
เกือบครบทีม production ละ
ใช่แต่ก็ดีกว่ามานั่งรถคันเดียว
ใช่ใช่เพราะเราต้องเดินทางวันนี้พี่คนสวยไม่ได้นินทานะคะพูดถึงเฉยๆเฮ้ย
ตอนนี้ที่แบบไม่เห็นเพราะว่าเขาอยู่กับเฟิร์นหรือเปล่า
เอ้ยถึงแล้วเออ
โอเคครับตอนนี้เดี๋ยวให้น้องเบสไปคุยกับเจ้าอาวาสนะให้รดรดน้ำมนต์ไล่ผีให้หน่อยนะฮะขอบคุณมากครับ อันนี้ผมน้ำมนต์ใช่ไหมใช่ครับพอดีเหมือนคนเห็นผีในรถอะครับก็เลยว่าจะไล่หน่อยฮะ
พอดีไปที่ล้างเยอะถ่ายทำเยอะอะค่ะแล้วก็เขาเห็นสิ่งที่
ใช่ครับ
แปลกมานิดนึง
โอเคครับเดี๋ยวพระอาจารย์จัดการให้ครับ
เฮ้ยเราเป็นระหว่างนี้เราไอ้นี่มาล่ะระหว่างรอหลวงพ่อเราเปิดรถแล้วก็บอกพี่คนสวยเขากำลังจะรดน้ำมนต์แล้วนะพี่คนสวยลงมาก่อนไหมอย่างเงี้ย <laughs> บอกเผื่อเผื่อเผื่อเขาจะแบบว่าไม่อยากโดนน้ำมนต์แล้วลงมาก่อนไง
เผื่ออยู่ในร้อนเขาอยู่ในร้อนว่ะอยู่ในรถเขาร้อน
ภานุมาเรียกหน่อย
เอาคุณก็เรียกด
ไม่ให้คุณเรียกให้เกียรติคุณเลยในฐานะที่คุณเป็น
ี
Epic Ghost Car
ผู้นำพวกเรา
พี่คนสวยครับรีบลงจากรถนะครับเดี๋ยวหลวงพ่อจะเอาน้ำมนต์มาไล่แล้วนะครับเชิญลงจากรถครับ
เฮ้ยพี่คนสวยตอบเหรอ
เขาไม่เขางั้นก็อยู่ในนี้ไป
เฮ้ยไม่ให้คุณเปิดให้เขาให้เวลาเขาหน่อย
อ๋อดีค่ะหลวงพ่อมาแล้ว เดี๋ยวเราเดินไปหาหลวงพ่อกัน
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้เราก็พรมน้ำมนต์เสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะก็น่าจะสบายใจกันได้แล้วหรือยัง
ขึ้นมานิดนึงขึ้นมานิดนึงอุ้ย
ได้ยัง อ่ะ
นี่รถดับเลย
ขึ้นมานิดนึง
อ๋อสบายใจแล้วโอเค
โอเคสบายใจแล้วสบายใจแล้ว
คือเดี๋ยวเราจะไปถ่าย Ghost Car กันค่ะวันนี้นะคะไปถ่ายกับ Buffalo Gag
ใช
ทุกคนรอ่ติดตามนะคะแต่ภานุ ภานุเขาต้องให้ภานุพิสูจน์รถให้
ใช่
ไม่ไม่ไม่ผมนั่งหน้า
วันพรุ่งนี้ก็ได้วันนี้เราไม่ว่างคืนพรุ่งนี้คุณต้องพิสูจน์ให้อีกทีหนึ่งด้วยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ว่าบนรถเรามีอะไรอีกไหม
นี่ไงทำ challenge เออทำ challenge กับบัฟฟาโลแก๊กเลย
ไม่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  no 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 แยกกัน
ประตูเป็นประตู
ภานุจะทดลองด้วยอุปกรณ์วิทยาศาสตร์ในคืนวันพรุ่งนี้นะคะทุกคนก็รอดูนะคะว่ามันสำเร็จหรือเปล่าหรือว่ามีอะไรอยู่บนรถเราอีกหรือเปล่า
ผมอันนี้เลยผมจ่ายสามเก้าเก้าเลยไม่พิสูจน์
เฮ้ย โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะก็ถึงเวลาแล้วนะคะมันเข้าสู่ผู้เลยมันเข้าสู่ช่วงค่ำแล้วเราต้องมีการพิสูจน์อย่างที่ผมได้บอกไว้เมื่อกี้ภานุอย่าทำเป็นไม่รู้เรื่องค่ะวันนี้
หนึ่งคือจะบอกว่าอันนี้ผมพูดก่อนนะทุกคนคือจริงๆเราจะจบคลิปตั้งแต่เราวัดจบเพราะอะไรไหม
ไม่ไม่ no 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 ไม่จบไม่จบไม่
ไม่เราเราจะทำให้มันคิดมากไปทำไมอ่ะสมมติคุณจะไปพิสูจน์อีกแล้วมันมีขึ้นมาอ่ะพวกคุณก็กลัวกันอีก
เฮ้ย
ในเมื่อเขาไล่ไปแล้วก็คือจบ
เฮ้ยน้องไม่สบายใจ
ใครสบายใจ
ใครไม่สบายใจ
น้องไม่สบายใจ
คนที่ไม่สบายใจคือใครไอ้เก่งกับเก่งไปพิสูจน์ดิเก่งต้องไปพิสูจน์เองพี่สบายใจไง
เอ้ ย ในฐานะที่คุณเป็นหัวหน้าคุณต้องมีสปิริตอะไรสักอย่าง
ผู้นำของพวกเรา
ผมขอลาออก มาเป็นลูกน้องวันนี้
เราออกไปเป็นลูกน้องคุณอีกทีนึง
พวกหนูลาออกเพื่อเป็นลูกน้องพวกพี่ลูกน้องอีกทีนึงอะ
ไม่พวกคุณไม่สบายใจกัน สามสี่ คนคุณก็ไปนั่งในรถผมสบายใจดี
พี่เป็นตัวแทนหมู่บ้าน
คือ ใช่ภาณุ
ไม่ไม่เอางี้อ่ะสมมติเราไปพิสูจน์แล้วมันยังมี
อ้าวไม่ไม่เกี่ยวพระเขาไม่ได้แบบเป็นนักไล่ผีเขาแค่พรมน้ำมนต์ให้สบายใจเฉยๆคือเขาไม่ได้รับประกัน
ค่อยค่อยค่อยว่ากันค่อยว่ากัน ถูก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 
ไม่มันไม่ไม่คุณคุณจะทำอะไรตอนนี้คือคุณจะให้ผมไปทำอะไร
ว่าผีหายแน่นอน
พิสูจน์ว่ายังอยู่ไหม
พิสูจน์
พิสูจน์โดยใช้อะไร
เดี๋ยวอะเดี๋ยวพวกเราไปถ่ายรูปกันแต่ภาณุต้องอยู่ด้วยนะแล้วภาณุเอา
ใช่
ไม่ถ่าย
ไปใช้เครื่อง
ไม่คุณจะถ่ายรูปเพื่ออะไร
อยากรู้ว่าถ่ายติดอีกไหมไง
ใช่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 
เราจะทดลองเหตุการณ์เดิมเลยที่แบบว่าผมกับเบสยืนถ่ายรูปยืนเต้นเอ๊ะอยู่ข้างหน้าเนี่ยแล้วก็ลองถ่ายดูว่ามันจะติดอะไรอีกหรือเปล่า
ลิลัน
ได้อะอยากทำก็ทำครับ
คุณต้องช่วยเหลือคนอื่นบ้างแล้วแหละ
ไม่อันเนี้ยผมโอเคในเมื่อทุกคนเห็นด้วยไงแต่แบบไม่ใช่ให้ผมไปพิสูจน์คนเดียวอันนั้นนะมันมันเกิดอันตรายกับผมได้ <laughs> เอาไหนถ่ายถ่ายไปถ่ายเอาคือไป
ไปลุย
ไปด้วยกัน
สดสดเรียวๆเลยไปเราไปทดสอบกัน
ถ้าถ่ายติดอีกอะ
ถ่ายติดอีกก็ไปพรมต่อแล้วก็กลับมาพิสูจน์ต่อแล้วก็พรมต่อพิสูจน์ต่อพรมต่อพิสูจน์ต่อ
ไปเออไปพบใหม่ เดี๋ยวเอาหมีไปไหน
เอาก็ถ่ายดีจะทำอะไรก็ทำ
ภานุเขามองไม่เห็นแล้วเขากลัวตอนนี้เขาไม่กล้าเดินเข้าไปใกล้อีกแล้ว
ไม่จะถ่ายก็ถ่ายมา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 
ทดลองก่อนทดลองถ่ายรูปก่อนค่ะ
เก่งลองส่องเข้าไปข้างในให้ดูหน่อยดิว่ามันมีหรือเปล่าอ่ะ
ไม่มีนะพี่
มาดู
เอาซ้อมวิ่ง
คุณเอาไปเท่าไหร่
พี่ก๊อฟพี่ก๊อฟอือแบบนี้เลยเมื่อกี้อือแบบนี้เลย
เดี๋ยวไม่ได้
เราซ้อม
เรา keep character ไว้
ไม่เราซ้อมวิ่ง
เออโอเค
เอางี้คือวันก่อนนะในระหว่างที่ถ่ายทำอ่ะคือเขาอยู่ข้างๆเบสเพราะฉะนั้นเดี๋ยวเบสจะไปยืนถ่ายรูปคนเดียว
เขาอยู่ข้างเบสแล้วมีเบสคนเดียว
ใช่
มามามาเร็วเร็วเร็ว
ได้ไง อ่าลองลองพี่ทิม
ผมจะเล่นเกมแล้วเนี่ยเร็วๆอาถ่ายมาผม
พี่ทิมยืนนี่ก่อนพี่ทิม
ไม่เดี๋ยวผมยืนแทนก็ได้คุณทับทิม
เอาแล้วพี่ทิมมายืนมายืนข้างพี่เอกเป็นหนู
ไม่ไม่ไม่เบสไม่เอาเขาเขาอาจจะตามเบสหรือเปล่า
เชื่อพี่เถอะคลิปนี้มันจะยาวครับทีมมันไม่เอาหรอกไป
เบสไป
รู้นิสัยเขา
มา สมมุตินะเรายืนถ่ายรูปกันแชะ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 ติดไหมเก่ง
อ่า
ติดไหม ไหนลองเช็ครูปเผื่ออาจจะไม่มีก็ได้ถูกไหมล่ะ
อ่ะเรามาดูกัน
ไหน
เสียวออกมาเนี่ย
อ่ะอาจจะไม่มีก็ได้
ไม่มีแล้วเขาไปแล้วพี่คนสวยอ่ะ
นี่ใคร
ไหน
อันนี้อาจจะเป็นเบาะหรือเปล่า
เอาดีๆเงา
เงาเหรอ
เงาเสื้อไอ้ไอ้ก๊อฟกับไอ้นั้นน่ะไอ้
เดี๋ยวนะเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผมว่าแค่รูปเดียวพอแต่ว่าเราใช้วิธีการว่าย
กาย
เพิ่มแสง
เราใช้วิธีการเพิ่มแสงถูกต้อง
โอเคครับรู้สึกว่าถ่ายไม่ติดแล้วนะครับตอนนี้
นี่อ่ะ อ๋อเงาพี่เอก
อ้าวทำไมบนรถมันมีไฟอ่ะอ๋อไฟมันสะท้อนออกมา
เออ ไม่ไฟสะท้อนเออไม่ติด
อันนี้น่าจะเป็นเงาของ
อันนี้อะไรอ่ะ
เงาของไอ้นี้เบาะพี่เอกเอาพี่เอกลองเช็คเงาเบาะไหมเนี่ยเงาเบาะ
เนี่ย
เงาเบาะ
เฮ้ยแต่มันเหมือนวันนั้นเลยนะแค่แค่มันเห็นหน้าไม่ชัดอ่ะ
เขาอาจจะโดนน้ำมนต์ไปเขาก็เลยไม่ชัด
เงาเบาะ
คนลุกภาณุเขาว่า
ขึ้น
เงาเบาะ
ภาณุขึ้นรถไปเอาเครื่องไป
พี่ทีมครับผมว่าต้องใช้อีกวิธี
ใช่ไป
ไม่แล้วไม่ต้องทำ
ผมผมพูดไม่รู้เรื่องพี่
หัวหน้าตัวแทนตัวแทนพวกเราชาวอีปิกไทม์ลุย
นี่ครับพี่
ในเมื่อก๊อฟพี่ว่า
ปล่อยไปเรื่อยๆเลยอะ
เดี๋ยวพี่ให้ผ่านฝึกงานเลยอะมึงเข้าไปถามไปไกลไปมึงเข้าไปถามไปเดี๋ยวกูถือไฟให้ไป
พี่แลกกันนะ
ไม่กูไม่ทำมึงไปเลยเดี๋ยวมึงถ่ายถ่ายฝึกงานเลยเอ้าทำไมต้องเป็นผมอ่ะ
สองอันเลยถ้านั้นสองอันเลยพี่ชายแงม
ผมว่าผมว่าเมื่อกี้มีแววใช่นะที่เห็นแบบว่าเขาย้ายที่นั่งอ่ะ
ไม่จะให้เขาทำอะไรบ้าง
ก็เดี๋ยวใช้ spirit box แล้วก็ใช้โอนิกิแล้วก็เอาไฟสะดุ้งล้อมรอบไว้แล้วภาณุก็นั่งอยู่ตรงนั้นดูว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นมีปฏิกิริยาอะไรบ้างถ้าไม่มีเขาจะสบายใจและเขาจะไม่กลัวอีกเขาสัญญาเขาจะไม่กลัวรถคันนี้อีกเลย
ไม่แล้วทำไมไม่นั่งด้วยกันหมดเลยล่ะ
ก็ถ้ามันมีเขาวิ่งไม่ทัน
เขาอาจจะไม่เขาไม่อาจจะออกแบบทุยพูดอะไรเนี่ยเขาอาจจะไม่กล้าออกมาหรือเปล่าอยู่กันหลายคนเขาอยากเจอพี่คนเดียวหรือเปล่าพี่ทำแทนพวกเราหน่อยเร็วพวกเราต้องออกกองกันอีกนานไปเร็วพี่เอกขนาดนี้แล้ว
โอเคแต่ว่าตากล้องอยู่ในรถนะปะอ๋อจริงๆนะ มาดิมา
พี่คนสวยเต็มที่เลยพี่ ไป
มา เอาไฟส่องเข้าไปไป เดี๋ยวเอาไฟตั้งตรงนี้พี่เออ ไปมึงไงนี่นะ ไอ้แกง
โอเคค่ะทุกคนตอนนี้นะคะเราส่งภาณุขึ้นรถไปเรียบร้อยนะคะนี่และเราแอบดูสถานการณ์อย่างใกล้ชิดนะคะซึ่งตอนนี้จะบอกเลยว่าไม่รู้ว่าพี่คนสวยไปหรือยังคุณคิดว่าไปยัง
พี่เอกอาจจะนั่งทับเขาอยู่
ทำไมผมคิดว่ายังไม่ไปง่ายๆเพราะว่าแบบจริงๆผมแค่รู้สึกว่าแบบการเรียกเข้ามามันออกมันยากกว่าการออกเออ
ยากกว่าการเรียก การเรียกกันออกทู
ใช่และตอนนี้ภาณุกำลังใช้ spirit box คุยอยู่ขอให้ไม่มีเสียงตอบนะคะเพราะว่าตอนนี้ไม่ได้กลัวแค่พี่คนสวยคนเดียวแล้วผมรู้สึกว่าอาจจะมากกว่าหนึ่ง
เพราะว่าหนึ่งคือเหมือนที่เราแจ้งไปว่า ghost car ไปสถานที่เยอะ
ใช่
บุกลุยพร้อมๆกับพวกเราเหมือนกัน
ถูกแล้วผมจะบอกว่าตอนนั้นที่คุณทักคุณตะทักอะ
แล้ว คุณพี่ตาอืม
ผู้ชาย
ถูก
ในรถนี้มีวิญญาณอยู่หรือเปล่าครับ ฮะใคร รูปที่ถ่ายติด ยังมีวิญญาณอยู่ในรถนี้หรือเปล่าครับ เฮ้ยยังอยู่เสียงผู้ชาย มีวิญญาณอยู่ในรถคันนี้อยู่หรือเปล่าครับ
พี่คน
พี่หนาวแล้วครับพี่
แก่เลยยิ้มแก่
แก่เยอะแล้ว คนลูกเหรอ
เฮีย
กลัวหรือเปล่านะ
ตกใจ
จับหัวใจเต้นดูดิ
จริงเหรอตึ๊กตักตึ๊กตักตึ๊กตัก
ตึกตึกตึกเลย
หัวใจเต้นดังตึก ตึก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 
พี่ทีมมองจับใจพี่เอกดูครับ
โอ๊ย
ไม่จับดีกว่า
มันสวย
อ๋อโดนแกล้งคิดทั้งหมดอืม
ใช
บ้าแต่แต่
่
ไม่ตอนแรกผมก็คิดอยู่เฟิร์นไปไหนเห็นบอกว่าเฟิร์นโดนแมวกัดแล้วไปฉีดยาเข็มที่สาม
ใช่ไม่คุณแต่ประเด็นคืออะไรรู้ไหมเอาความจริงจริงจริงๆเลยนะร้อยเปอร์เซ็นต์เลยนะ
เออ
วันนี้เฟิร์นอะอยู่นี่แต่วันที่เราถ่ายอะเฟิร์นถ่ายกับเรานะ
อืม ใช่พี่จำได้ไหมว่าไม่มีพี่เฟิร์น
อันนี้ผมตั้งใจให้เฟิร์นมาแกล้งคุณวันนี้
ถูก
แต่ของวันนั้นอะคือใคร
ตอกติ๊กตอก
วันนั้นมีใครอีก
ไม่กูงงคลิปตอนนี้คืออะไรสรุปคลิปแกล้งหรือคลิปอะไรวะ
อันนี้แกล้งตอนนี้แกล้งแต่ของวันนั้นอะคืออะไร
พี่ลองคิดดู
วันนั้นอะเฟิร์นเป็นคนถ่ายแล้วเฟิร์นหน้าเละไหม
เออใช่วันนั้นเฟิร์นอยู่
แล้วเฟิร์นหน้าเละไหม
ไม่
เออ
ใช่แล้วพี่เฟิร์นจะวิ่งขึ้นรถขึ้นอะไรได้ไงถูกไหมพี่
ใช่
ใช่ครับพี่
ใช่แล้วดู
เพราะเฟิร์นเป็นคนถ่ายสไตล์กล้องคุณจับดูได้เลยเฟิร์นถ่าย
เอออ้าวแล้วแล้วอะไรไงสรุป
แล้ววันนั้นคือใครที่เราถ่าย
เออใครอะ จริงๆค่ะทุกคนวันนั้นนะคะคือพี่ปุ๊กกี้ค่ะฮะเฮ้ยเฮ้ยผีออกมาจากรถ Ghost ค่ะ แล้วอีคนรับก็ใช่ว่าจะตัวเบลเลอร์เธอ
ว้ากระโดดมา
เฮ้ยไฟติดร้อยเฟิร์นโดนตกใจ ไหนลองดูดิ อะไรวะ ถ้ารถคันนี้มีวิญญาณอยู่ช่วยมายืนข้างๆมือผมหน่อยครับ ไม่มี โดนแกล้งเหรอวะงง
นั่นแหละทุกคนเฉลยนะคะก็คือวันนั้นจริงๆอ่ะยังไม่ได้บอกภานุนะวันนั้นคือพี่ปุกกี้ค่ะเป็นแม่บ้านของเราซึ่งปกติอ่ะมันหมดเวลาคือแกต้องกลับบ้านไปแล้วแต่วันนั้นเราขอให้แกอยู่ต่อเพื่อมาแกล้งเออ
ใช่ ถูก
เขายังไม่เจออยู่นะพี่ว่าวันนั้นคืออะไร
เอาหรอเขายัง
แล้วแกแกยังเชื่ออยู่อีกว่าวันนั้นคือถ่ายติดวิญญาณจริงแต่จริงๆหารู้ไหมว่าคือพี่บุกกี้
ก็คือแกล้งทุกรอบนะทุกคน
เอางี้นะพี่แกล้งทุกคนมากี่ร้อยคลิปแล้วยังดูไม่ออกอีก
ใช่ ทุกคนแล้วคลิปเฮียไม่ไหวจริงอันนี้ขอแกล้งกลับหน่อยเถอะ
อันนี้ก็ปล่อยให้แกไม่รู้ไปเลยป่ะ
ใช่แล้วเราก็เข้าบ้าน <laughs> เราปล่อยแกอยู่ตรงนั้นปล่อยแกแบบที่นี่
แล้วก็ล็อก